เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการสาระ Solo Leveling ซึ่งในวันนี้ครับก็มาถึงคอนเทนต์ที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับนั่นคือเรื่องดราม่า Solo Leveling ที่เป็นเรื่องดราม่าแบบใหญ่มากๆระหว่างคนญี่ปุ่นกับคนเกาหลีนั่นเองครับซึ่งในคลิปนี้ครับผมจะมาพูดคุยสรุปประเด็นเจาะลึกให้ครับว่าจุดเริ่มต้นมาจากไหนและบทสรุปจนถึงณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนไปรับชมคลิปกันนั้นก็อย่างเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เนี่ยมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยนะครับและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับแล้วตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าผมว่าเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับตัวยงของ Solo Leveling น่าจะไม่พลาดข่าวนี้แน่นอนครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นมาผ่านๆเป็นข่าวเมื่อราว 2-3 ปีก่อนนั่นคือข่าวที่ว่าตัว Solo Leveling เนี่ยประกาศจะสร้างอนิเมะใช่ไหมครับแต่ว่าชื่อของตัวละครเนี่ยจะมีการถูกเปลี่ยนจากพระเอกที่ตอนแรกชื่อว่าซองจินอูจะมีการเปลี่ยนกลายเป็นมิซึชิโนะชุนครับแถมเหล่าฮันเตอร์ขั้นเทพที่เป็นฮันเตอร์ rank S จากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็นประเทศที่ไม่มีตัวตนอยู่บนโลกของเราด้วยนะครับอันนี้คือข่าวคร่าวๆนะแต่สุดท้ายแล้วพอตัว Solo Leveling ฉายจริงเนี่ยผมก็เห็นว่าตัวซองจินอูเขาก็ยังใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับไม่ได้ใช้ชื่อมิซูชิโนะชุนแต่อย่างใดนะแต่นี้ไม่มั่นใจว่าเวอร์ชั่นที่ฉายในประเทศญี่ปุ่นจริงๆเลยเนี่ยใช้ชื่อแบบนี้หรือเปล่าถ้าเพื่อนๆหาดูได้เนี่ยยังไงก็รบกวนคอมเมนต์บอกหน่อยก็แล้วกันนะครับคือผมพยายามหาแล้วแต่หาไม่เจอและผมเนี่ยก็ไม่กล้าโหลดบิตด้วยคือเมื่อก่อนกูโหลดบิตแล้วกูโดนไวรัสเครื่องคอมกูแตกนะครับผมก็เลยไม่กล้าโหลดนะซึ่งพอฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆน่าจะเริ่มมองเห็นถึงปัญหาแล้วใช่ไหมครับเพราะการเปลี่ยนชื่อตัวละครหลักหรือเปลี่ยนประเทศบางประเทศไปเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคือถ้ามันไม่มีเหตุผลมันก็ไม่น่าเปลี่ยนนี่หว่าทีนี้เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยนะครับว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากไหนจุดเริ่มต้นของดราม่าตัวนี้เนี่ยจริงๆมันมาตั้งแต่ในเวอร์ชันนิยายแล้วนะครับแต่เวอร์ชันนิยายเนี่ยดราม่าจะค่อนข้างเบาบางกว่าในเวอร์ชันมังฮวานิดนึงเพราะว่าตัวละครที่มีบทบาทจริงๆในเวอร์ชันนิยายเนี่ยจะมีเพียงแค่ตัวโกโตริวจิที่เป็น guild master ของกิลด์บัคเคแล้วก็สึกิโมโตะที่เป็นรองกิลด์นะครับส่วนฮันเตอร์ rank S คนอื่นๆเนี่ยมีบ้างครับแต่มันเบาบางบางคนนี่ไม่มีบทเลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งก็ตามสเต็ปครับว่าดราม่าเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่เอาตัวละครของประเทศเขาเนี่ยมาทำให้กลายเป็นดูตัวร้ายอารมณ์เหมือนแบบว่าเป็นพวกที่แบบหักหลังชาวบ้านนะครับรวมไปถึงยังทำให้ประเทศของเขานะครับต้องเจอกับเรื่องเลวร้ายอย่างการมีเกรด rank S ของยักษ์นะหรือคือจักรพรรดิปฐมกาลเลเกียเนี่ยไปโผล่ที่นู่นอีกและยังซ้ำร้ายนะครับในช่วงตอนจบเนี่ยก็ทำกับประเทศญี่ปุ่นไว้ค่อนข้างเยอะแต่ถามว่าทำอะไรครับเดี๋ยวนี้เนี่ยไปพูดให้ในเวอร์ชันมังฮวาเพราะทุกคนจะเห็นภาพง่ายกว่านะครับไอ้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะคร่าวๆประมาณนี้ตั้งแต่ในเวอร์ชันนิยายนะแต่ว่าในเวอร์ชันนิยายเนี่ยดราม่ามันค่อนข้างน้อยครับเพราะว่ามันมีแฟนคลับบางส่วนแค่บางส่วนจริงครับที่ไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราจะใช้ตัวละครตัวร้ายเป็นตัวละครจากต่างประเทศที่ไม่ใช่ประเทศเราเองซึ่งเราสามารถพบได้ไม่ว่าจะเป็นในอนิเมะมังงะหรือภาพยนตร์ทั่วไปนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นมันเริ่มมาร้อนระอุในเวอร์ชันมังฮวาเพราะในช่วงนั้นมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่ประชาชนญี่ปุ่นกับประชาชนเกาหลีเขามีเรื่องกันพอดีครับจังหวะมันอยู่ลงล็อกแค่ตรงนี้เลยคือปกติ2ประเทศนี้เนี่ยค่อนข้างมีเรื่องกันมาตลอดอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ในสมัยอดีตแล้วนะก่อนสงครามโลกครั้งที่2ด้วยซ้ำแต่ว่าพอเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันก็เริ่มจริงจังมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Comfort Woman ผู้หญิงเกาหลีรวมไปถึงคนไทยเองก็มีนะครับที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นเหมือนนางบำเรอให้กับทหารญี่ปุ่นใช่ไหมหรือจะเป็นชายหนุ่มที่คนประเทศเกาหลีต่างยกย่องที่เขาไปแบ่งแบ่งแบ่งคนสำคัญของประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับก็คือมันเป็นปัญหาทะเลาะระหองระแหงกันมานานแล้วล่ะแต่ก็มีการคืนดีกันบ้างตบตีกันบ้างตาม step ของคนทำไม่จำคนโดนไม่ลืมอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายๆเนี่ยอาจจะเปรียบเหมือนการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ก็ได้ครับที่หลายคนอาจจะรู้สึกสงสารพวกเอเรนเนาะแต่ถ้าย้อนกลับไปในอดีตเผ่าพันธุ์ของเอเรนเนี่ยก็ทำระยำตำบอลกับชาวบ้านเขาไว้ก่อนเหมือนกันอะไรประมาณนี้แหละครับเอาเป็นว่าเรื่องราวคร่าวๆที่เขาทะเลาะกันเนี่ยทุกคนก็ไปสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับแต่มันจะเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันกับในเวอร์ชันมังฮวาพอดีเลยทีนี้เรามาต่อของในเวอร์ชันมังฮวานะครับแน่นอนฮะเมื่อประชาชนเขาทะเลาะกันเนี่ยเขาจะหาข้ออ้างต่างๆใช่ไหมแบบเอ้ยไปหยิบเรื่องนั้นมามันไม่ได้มีแค่ดราม่าจากเรื่อง Solo Leveling หรอกช่วงไหนที่ทะเลาะกันอะอะไรที่เป็นประเด็นอะคนญี่ปุ่นคนเกาหลีหยิบมาทะเลาะกันหมดแหละครับแต่ทีเนี้ยในเวอร์ชันมังฮวาทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมครับว่าในภาคเกาะมด hunter rank S ของทีมญี่ปุ่นถูกเจ้าเบในตอนที่ยังเป็นราชามดอยู่เนี่ยทำการกวาดล้างไปตายไปเกินครึ่งนะครับก็คือเอามาลง raid ด้วยกันทั้งหมด10คนรอดชีวิตกลับไปแค่3คนเท่านั้นนะก่อนที่ผมจะไปจี้ปมเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมขอเล่าในเรื่องต่อเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นไปตามในเวอร์ชันนิยายนะครับที่เราจะเห็นว่าเกรด rank S ไปเปิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมตรงนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเก็บไว้รอไปจี้จุดต่ออีกรอบหนึ่งซึ่งเพื่อนๆที่อ่านแล้วไม่ได้เก็บรายละเอียดกันต่อเนี่ยก็คิดว่าเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันจะจบลงแต่เพียงแค่นี้ใช่ไหมครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเพราะในช่วงสุดท้ายของ Solo Leveling ที่ตัวจินอูจะต้องต่อสู้กับราชันมังกรจักรพรรดิแห่งการทำลายล้างแอนทาเลสครับทุกคนรู้ไหมครับว่าสถานที่ที่เป็นเกาะที่ตัวจินอูไปต่อสู้เนี่ยเป็นเกาะใกล้ประเทศญี่ปุ่นครับ <laughs> พอพูดแบบนี้เนี่ยเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมว่าแบบเอ้ยไอเชี่ยมันแบบมันบทขยี้กันหนักจังวะและเมื่อเรารู้เนื้อหาคร่าวๆกันแล้วนะครับทีนี้เรามาจี้จุดกันเลยฮะเริ่มจากจุดแรกที่แฟนๆญี่ปุ่นไม่พอใจนะครับนั่นคือ hunter ของพวกเขาอ่ะเหมือนถูกทำให้กลายเป็นตัวร้ายเกรด B ครับเกรด B จริงๆกูว่ายังดูเยอะไปเลยนะเพราะจริงๆแม่งมองเป็นตัวร้ายเกรด C ได้ซะด้วยซ้ำนะเหมือนแบบแค่เน้นเอามาขิงแต่ทำอะไรไม่ได้เลยทำไมใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีพวกคอมเมนต์บอกอยู่ว่า hunter ของญี่ปุ่นเนี่ยอ่อนจังเลยนะถูกเจ้าเบจัดการทีเดียวก็ตายหมดแล้วคือถ้าทุกคนสังเกตนะครับไม่มี hunter rank S คนไหนของประเทศญี่ปุ่นสามารถป้องกันการโจมตีของเจ้าเบหรือทนการโจมตีได้เกิน2ทีเลยยกเว้นตัวโกโตริวจิเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเนาะที่โดน2ทีถึงตายแต่คนอื่นเนี่ยดอกเดียวหมดครับเขาก็เลยไปเปรียบเทียบกันว่า hunter เกาหลีเนี่ยเก่งเนาะดีไม่ดีเก่งกว่าพวกโกโตริวจิอีกเพราะไม่มีใครตายเลยมีเพียงแค่มินบยองกูคนเดียวเท่านั้นที่พลาดท่าคือผมอยากให้คนตั้งใจดูกันก่อนเพราะผมไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมแฟนคลับญี่ปุ่นเขาถึงไม่พอใจนะ Hunter rank S ของญี่ปุ่นอะไอ้เชี่ยโดนเบเล่นหัวหมดเลยพวกมึงไปดูดิเบมันตบแต่หัวอะภาพตัดกลับมา Hunter rank S ของเกาหลีอะอย่างมาดงอุกเลยโดนดึงแขนขาดอะอย่างชาแฮอินโดนตบกระเด็นติดกำแพงพวกคุณคิดดูขนาดคนที่ตายอย่างมินบยองกูอะยังโดน2ทีเทียบเท่าโกโตริวจิเลยนะเว้ยดอกแรกเนี่ยโดนแทงที่อกคือจริงๆเบมันสามารถตบหัวมินบยองกูหลุดได้เลยนะเว้ยแต่มันไม่ทำถ้าถามว่ามันตั้งใจกินหัวเพื่อเอาพลังตรงนี้ก็ไม่ make sense ละเพราะจริงๆก่อนหน้านี้ที่เป็น healer ของญี่ปุ่นอะไอเบก็สามารถทำแบบมินบยองกูได้นี่แล้วทำไมจู่ๆมันถึงตบดอกเดียวแล้วหัวหายเลยอะใช่ปะทุกคนเริ่มเห็นถึงความลำเอียงนี้หรือยังครับแต่ตรงนี้เข้าใจได้เว้ยว่าใครเป็นผู้แต่งอะเขาก็ต้องอวยของของตัวเองใช่ปะถ้าผมเป็นคนแต่งผมก็ต้องอวยคนของผมแต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ว่าพอประชาชนเขามีปัญหาทะเลาะกันแล้วมึงหยิบตรงนี้ไปเป็นข้ออ้างไปเหยียดกันทุกคนนึกภาพออกปะคือจริงๆมันมีแฟนคลับหลายคนมากเลยนะครับหรือจะเป็นชาวไทยเองก็สังเกตเห็นนะว่าตัวเนื้อเรื่องของ Solo Leveling เนี่ยจริงๆแล้วมันมีการแอบเหยียดประเทศคู่กรณีอยู่ประมาณนึงกูไม่ใช้คำว่าประมาณนึงแล้วกันถ้าตั้งใจอ่านเนี่ยจะรู้ครับว่าค่อนข้างเหยียดพอสมควรแต่ก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นปัญหาคาราคาซังมาตั้งแต่ในยุคสมัยอดีตซึ่งคนปัจจุบันเกิดมาใหม่แม่งไม่รู้เรื่องสงครามที่เกิดขึ้นซะด้วยซ้ำนะครับต่อมานะครับฉากที่อยากจะพูดถึงก็คือมันยังไม่จบแต่เพียงแค่นี้เนาะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเนื้อเรื่องก็จะทำให้เราเห็นว่าเกตไปเปิดที่ประเทศญี่ปุ่นทำให้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเกือบล่มสลายเลยนะครับใช้คำว่าเกือบล่มสลายเลยคือโดนไปยับแต่จริงๆไอ้การที่ประเทศเกือบล่มสลายเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าตัวผู้แต่งเองก็ไม่ได้ลำเอียงนะคือถ้าคนตั้งใจอ่านเนี่ยคนจะรู้ว่าประเทศที่ล่มสลายประเทศหนึ่งเนี่ยก็คือประเทศแคนาดาในตอนที่ตัวแอนทาเลสปรากฏตัวออกมาใช่ปะแต่ประเด็นของเกตญี่ปุ่นอะมันเป็นการขยายความเพิ่มเติมครับมันเหมือนเป็นการซ้ำเติมเข้าไปแล้วถามว่าการซ้ำเติมนี้จบแค่ตรงนี้ไหมคำตอบคือไม่อย่างที่บอกไปเลยว่าเนื้อหาในช่วงสุดท้ายครับตัวจินอูเนี่ยเลือกเกาะที่จะทำสนามรบกับแอนทาเลสเป็นเกาะที่ใกล้กับประเทศญี่ปุ่นซึ่งเกาะบนโลกเนี่ยมันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ตัวผู้แต่งก็หาเหตุผลที่มันดูสมเหตุสมผลมาให้เหมือนกันนะนั่นก็เพราะว่าเกาะนั้นน่ะซึมซับพลังมานาของจักรพรรดิปฐมกาลเลเกียไปไงมันก็เลยเป็นสถานที่ที่เหมาะเจาะมากที่จะต่อสู้กันระหว่างสองจักรพรรดิก็นั่นแหละครับทุกคนเริ่มเห็นนะครับว่าตัวเนื้อเรื่องเนี่ยจริงๆเหมือนมันแบบแอบถูกวางแผนขยี้ประเทศของคู่กรณีมาตั้งแต่ในภาคเกาะมดแล้วนะครับคือโดนทั้งหมด3ภาคติดเลยนะซึ่งเนี่ยก็เป็นประเด็นร้อนแรงที่ได้มีการถกเถียงกันครับและนำไปสู่ที่ว่าทำไมตอน A1 Picture Studio ของทางประเทศญี่ปุ่นตอนที่เขารับ Solo Leveling มาทำเป็นอนิเมะเนี่ยถึงมีข่าวว่าทาง A1 จะเปลี่ยนชื่อตัวละครหลักรวมไปถึงชื่อของประเทศญี่ปุ่นนะครับที่เป็นประเทศแบบไม่มีอยู่บนโลกเลยนั่นก็เพราะว่าแฟนๆญี่ปุ่นค่อนข้างไม่พอใจครับเพราะว่าคนญี่ปุ่นถ้าได้อ่านเรื่อง Solo Leveling เนี่ยเขาไม่พอใจอยู่แล้วเพราะว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างเหยียดพวกเขาพอสมควรเนาะมันก็เลยทำให้เกิดข้อพิพาทขึ้นมาประมาณว่าเอ้ยเนื้อเรื่องมันเหยียดพวกเราขนาดนี้เนี่ยมึงยังจะรับทำอีกเหรอวะแต่ก็นั่นแหละครับด้วยคำว่าระบบทุนนิยมนายทุนหรือปัจจัยเรื่องเงินอะไรก็แล้วแต่ทำให้สุดท้ายแล้วผลงานตัวนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจนได้นะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้างยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ ทุกคนสามารถคิดเห็นกันได้อย่างเต็มที่นะครับ เพราะการที่คุณคิดต่างไม่ได้แปลว่าคุณคิดผิด เพราะทุกความคิดมีเหตุผล support ในตัวเองของพวกคุณเสมอ พวกคุณคอมเมนต์อะไรมาจะไม่ถูกผมลบ จะไม่ถูกผมบล็อก ยกเว้นพวกเองพิมพ์แม็ก33อันนั้นเนี่ยพวกเองอาจจะโดนนะ แล้วก็ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสกิจกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่